คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมเติมครั้งแรกได้เพชรสองเท่าถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยใน inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับแน่นอนครับผมพอเราเริ่มเล่นเกมนี้ครับผมทุกคนก็ต้องรีหา ไอ ดี ไปเรื่อยครับผมพอได้ ไอ ดี ที่เราถูกใจแล้วนะครับผมก็จะต้องมีคำถามตามมาอีกรอบนึงครับผมว่าเอ๊ะเราควรจะเปิดแพ็กเกจต่อไหมหรือควรจะดองเพชรได้แล้วนะครับผมอ่ะดังนั้นวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลครับผมในส่วนของการตัดสินใจว่าเอ๊ะตอนนี้ทีมเราพร้อมหรือยังนะครับผมที่จะเก็บเพชรไว้หรือเอ้ยตอนนี้เรายังขาดนู่นขาดนี่อยู่เราต้องเปิดหาเพิ่มนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าการเปิดกาชานะครับผมมันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับเกลือมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่เคยเล่นเกมกาชามาเยอะครับผมก็น่าจะพอเข้าใจครับผมว่าตรงส่วนนี้ ต่อให้เราได้ ไอ ดี เริ่มต้นมาสวยแค่ไหนก็ตามครับผมมันไม่มีทางสวยตลอดเวลานะครับผมเส้นทางชีวิตไม่มีทางครับผมที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบมาตลอดมันต้องมีเกลือตามมาเสมอครับผมดังนั้นเนี่ยการเปิดกาชาแล้วเกลือขึ้นมาจึงเป็นอะไรที่ทำใจได้เลยครับผมทุกคนต้องปลงนะครับตรงส่วนนี้นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะดูครับผมว่า ไอ ดี นี้ควรจะเล่นต่อหรืออยู่เฉยๆนะครับผมหรือประมาณว่าควรจะต้องรีดีนะครับผมหลักๆแล้วก็คือเราควรจะดูในส่วนของตัวละคร meta ที่เรามักจะพูดถึงกันเยอะครับซึ่งแน่นอนครับผมตัวละครที่ meta ที่เรียกว่าสามารถใช้งานที่ดีครับผมและก็เล่นคอนเทนต์ได้ยาวๆครับผมก็จะมีหลักๆมีอารุนะครับผมมีเอลลิครับผมมีฮิบิกินะครับผมคารินนะครับผมนะเอาแบบสามดาวเดียวนะสามดาวเดียวแล้วก็ตัวของฮารุนะครับผมหลักๆจะมีเพียงเท่านี้ซึ่งถ้าเกิดเอาจริงแล้วถ้าเกิดเปิดมาเริ่มต้นตัวส่วนนี้เนี่ยได้แค่ ไอ ดี ตัวละครที่ผมกล่าวมาขั้นต้นตัวส่วนนี้แค่ตัวเดียวนะครับผมก็สามารถจะเล่นได้แล้ว ไอ ดี นั้นสามารถจะเริ่มเติมต่อไปได้แล้วครับแน่นอนว่ามาตรฐานแต่ละท่านแต่ละท่านจะมีไม่เท่ากันบางคนก็ขอประมาณสักสามตัวบางคนก็ขอสองตัวประมาณนี้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือก ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนไปนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าแค่หนึ่งตัวเริ่มได้ไหมคำตอบคือเริ่มได้แล้วนะแค่มีตัวใดตัวหนึ่งในพวกนี้ครับผมก็ถือว่าเริ่มได้แล้วถ้าได้สองตัวนี้ก็คือยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับอ่ะและแน่นอนครับผมหลังจากที่เราได้มาปุ๊บแล้วนะครับเราก็ต้องทำอะไรครับผมก็ต้องไปเคลียร์ในเรื่องหาพงหาเพชรมานะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดได้แค่หนึ่งตัวหรือสองตัวเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดต่อไปเรื่อยๆครับพอเปิดไปเรื่อยๆครับผมทีนี้จะมีคำถามมาคำถามหนึ่งละว่าเมื่อไหร่ล่ะที่เราควรจะต้องหยุดเปิดครับเอาจริงแล้วการจะหยุดเปิดครับผมสิ่งสำคัญจริงไม่ใช่ตัวละคร Tier S ที่พวกเราพูดถึงกันตรงส่วนนี้ครับแต่เป็นการจัดทีมลงเพราะว่าเกมนี้ทุกตัวมันมีหน้าที่ต่างๆกันออกไปเยอะครับผมถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละคร Tier S ก็ตามอย่างเช่นตัวของซูรุกินะครับผม ซึ่งซูรุกิเนี่ยเอาไว้ตีในส่วนของด่านท้าทายคำขอพิเศษได้ดีมากๆนะครับ อย่างตัวของฮิฟูมิครับผมก็คอยสนับสนุนแทงได้ดีนะครับผมฮินะสามารถลงซูชิเรนเจอร์ได้ดีชิโรโกะครับผมสามารถลุยได้หลายคอนเทนต์นะครับผมตัวของเนรุหรือมากิเป็นตัวไว้ตบ raid boss นะครับผมตัวของซูบิเระเอาไว้ลง raid boss อ่ะตัวของชุนก็จะใช้ในส่วนของการลง PVP เป็นหลักครับผมรวมถึงตัวละครสองดาวครับผมที่ยังไงเราก็ควรจะต้องมีบางคนเนี่ย ไอ ดี สามดาวเต็มเลยแต่ตัวตัวละครสองดาวไม่มีนะครับผมอย่างบางคนเปิดมาเยอะแยะได้ตัวละคร meta มาเยอะครับผมแต่กลายเป็นว่าอะไรครับผมซื้อมากี่ไม่ออกครับผมสุดท้ายว่าตอนต้องเปิดต่อไหมก็ยังต้องเปิดต่ออยู่ดีนะหลักๆเลยนะครับนะ และบางคนครับผมก็ประมาณว่าเปิดมาอย่างผมเนี่ยก็คือเปิดมาปุ๊บอาคาริไม่ได้เซริก้าไม่ได้อาคาเดไม่ได้ทำยังไงครับก็เปิดต่อสิครับผมถึงแม้ผมจะได้ ไอ ดี ประมาณว่าถือว่าเกือบระดับเรียกว่าสวยสวยแล้วนะขาดแค่ชุนกับตัวของฮารุนะนะครับผมผมก็เรียกว่าแทบจะ combo combo ครบ meta แล้วแต่ถามว่าตอนนี้ผมเปิดหวังชุนหรือหวังตัวของฮารุนะไหมโอเคยังหวังอยู่แหละถ้าได้มาก็ดีครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้หวังเท่านั้นแล้วผมหวังตัวของอาคาริเซริก้าอาคาเนะครับสองดาวมาหาตูทีเถอะตูไม่มีตัวลงเดทธรรมดาครับมันผ่านคอนเทนต์ลำบาก ดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วต่อให้ทุกท่านได้ตัวละคร meta มาครบแล้วแต่ถ้าเกิดถามว่าขาดตัวละครสองดาวนะครับผมมันก็ผ่านคอนเทนต์ยากอยู่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่านคอนเทนต์ยากนะตัวละครเราไม่ค่อยมีนั่นแหละครับผมแปลว่าคุณยังขาดตัวละครที่เอาไว้ลงในส่วนของคอนเทนต์นั้นนะครับอ่ะคอนเทนต์นี้นะครับผมมันมีคอนเทนต์อะไรบ้างครับผมที่เราจะพูดถึงกันเยอะนะก็คืออย่างแรกเลยครับผมมันจะมีในส่วนของด่านพวก อ่า อย่างแรกเลยนะพวกประกาศจับครับผมประกาศจับเนี่ยก็คือจะเน้นตัวละครสีแดงนะครับผมสีแดงนะพวกตัวประกาศจับพวกนี้จะเน้นตัวละครสีแดงซึ่งแน่นอนครับผมฮีนะก็ค่อนข้างจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมตัวของอาคารินนะครับผมอาคารินะครับผมนะหรือวาตาเบะนะครับผมอันนี้ก็ได้เหมือนกันเรียกได้เหมือนกันหรือตัวของเซรีน่าครับผมพวกนี้จะใช้ได้ดีในการลงพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่พวกแค่ชุนเอามาลงได้อย่างเดียวนะมันสามารถเอาตัวได้หลายตัวครับผมอารุก็ได้เหมือนกันนะครับผมพวกนี้ก็เอามาลุยได้นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวละครสายสีแดงครับผมพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเอามาลุยในส่วนนี้นะครับ
よし、今日もいい天気。待ってたよ。
ถัดมานะครับผมก็คือตัวละครคำขอพิเศษครับคำขอพิเศษนะครับผมก็คือจะเน้นในส่วนของปกป้องฐานปกป้องฐานนี่ก็คือตัวละครสีเหลืองครับผมตัวละครสีเหลืองเราพร้อมหรือยังนะครับผมอ่ารับของขวัญครับผมรับของขวัญจะเป็นพวกตัวสีฟ้านะครับผมสีฟ้าตอนนี้ก็คือจะมีหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวของฮารุนะนะครับผมกับตัวของอ่า
待ってたよ。
ยายผีชื่ออะไรวะ <laughs> ยายผีครับผมก็คือตัวของอ่าจิเซะนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าพวกนี้จะใช้ได้นะครับอ่า ซึ่งแน่นอนครับผมว่าการลุยแต่ละด่านเนี่ยก็ต้องมีทีมที่เอามาลงด้วยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูว่าทีมเราพร้อมไม่พร้อมนะครับผมตัวละครเราพร้อมไม่ไหวลองจัดทีมดูแค่นี้เราก็เข้าใจแล้วครับ โดยหลักๆแล้วครับผมทีมที่เราจะจัดมานะครับผมก็คือทีมสีเหลืองอ่าทีมสีเหลืองทีมสีแดงนะครับผมพวกนี้ทีมสีเหลืองทีมสีแดงครับผมว่าเราสามารถจัดทีมพร้อมหรือยังอ่าทีมสีแดงปุ๊บ อ่าเมื่อกี้ผม ทีม อ่านี่ครับผมทีมสีเหลืองอ่าทีมสีเหลืองนะครับแล้วก็ลองจัดทีมสีแดงดูนะครับสีแดงผมมีใครบ้างนะครับตอนนี้ก็นี่ มีใครอีกบ้างครับผม ปึ๊บ เนี่ยทีมสีแดงเนี่ยถามว่าทีมสีแดงเนี่ยเป็นทีมที่เราเก่งหรือเปล่าด้วยนะครับผมอ่ะถ้าคิดว่าเก่งนะครับผมอ่ะ special ปุ๊บ special ต้องแน่นอนครับผมมี healer หนึ่งตัวนะครับผม healer หนึ่งตัวกับ sup ดีๆหนึ่งตัวซึ่งผมเอาสายะออกใส่โคทามะแทนดีกว่า อ่ะโอเคนะครับผมประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมครับผมผมก็จัดมาสีเหลืองได้ผมจัดได้ประมาณสักสามทีมนะครับผมถึงแม้จะมีแซมแดงนิดๆหน่อยๆนะ
依頼ならやらなきゃね。
อ่ะ ประมาณนี้นะครับถามว่าทีมผมเนี่ยพร้อมไหมที่จะลุยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครอย่างเช่นตัวของอ่าคายาโกะเอยฮารุนะเอยนะครับผมอ่าชิซึมิพวกนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะปั้นจริงๆจังนะยังไม่ได้ตัวละครที่ผมต้องการดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องเปิดกาชาเพิ่มนะครับซึ่งการเปิดกาชาเพิ่มตัวส่วนนี้ก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีครับผมว่าจะเปิดตู้ไหนดีนะครับซึ่งเอาจริงแล้วนะครับผมมันจะมีตู้เพิ่ม rate นะครับผมกับตู้ปกติตรงส่วนนี้ที่มักจะมีคำถามกันมาเยอะว่าเฮ้ยพี่ผมควรจะเปิดตู้ไหนดีนะอ่ะคำตอบง่ายๆครับผมว่าตู้เพิ่ม rate ครับผมมันก็บอกแล้วว่ามันคือเพิ่ม rate นะดังนั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม rate ในส่วนของชิโรโกะกับตัวของโฮชิโนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบสองตัวละครนี้ก็สามารถเปิดในส่วนของตู้เพิ่ม rate ได้ทันทีนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากได้ตัวของชิโรโกะหรือโฮชิโนะนะครับผมก็เข้ามาในส่วนของตู้ปกติครับและที่เหลือก็ไปลองกดกาชาดูนะครับผมซึ่งกาชาตรงส่วนนี้ครับผมพอครบสองร้อยแต้มก็จะไปการันตีนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ตัวของโฮชิโนะมาแล้วนะครับอ่ะไปลุยกันต่อเลยครับ ซึ่งถามว่าเกลือไหมเอาจริงแล้วอย่าไปสนครับผมเพราะว่าเพชรเนี่ยเราก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเราจะพร้อมนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเกลือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมานะครับโอเคตัวละครสองดาวเยอะขอตัวดีๆไม่อ้าได้แล้วครับผมได้เซริก้ามาแล้วนะครับ
黒見セリカよ。言っとくけど。
ทีเนี้ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วครับ
あの、私が来ても
มีใครบ้างนะครับผมมีเซริก้าอากาเนะโอ้เยี่ยมนี่แหละคือบุ้มตรงว่าตัวละครสามดาวอ่ะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะครับผมเพราะเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปหลายๆทีแล้วนะว่ามันสามารถใช้งานได้ทุกตัวนะครับ
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
ขอสักจึ๊กหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ปิ้งเกลืออีกนะครับผม ตอนนี้ขาดแค่อาคาริเท่านั้นนะครับผม มีโอกาสได้เหมือนกันนะ ดูนิดนึงครับปึ๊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 บ
自警団任務の延長ですね。
อือหือไม่ได้นะครับตรงส่วนนี้นะครับ
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
อ่ะ เปิดเอาเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อ่าโอ้สวยครับ
小さいからってなめないで。
将来性はものすっごいんだから。
อ่าเรียบร้อยได้ครบแล้วครับผมแค่นี้แหละต้องการแค่นี้ทีนี้ผมก็สามารถจะจัดทีมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับโอเคสวยครับทีนี้ผมก็ได้ตัวละครที่ผมอยากได้แล้วทีนี้ผมก็สามารถจะจัดทีมได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีตัวละครที่ผมสามารถจะใช้ได้จริงๆจังๆได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับทีนี้ผมก็สวยเลยนะ เพราะว่าได้ตัวละครหลายๆตัวที่ผมอยากได้มาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซรีน่าอาคารินะครับผมแล้วก็อาคาเนะครับผมพวกนี้ใช้ได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมกำลังหาพวกนี้มาใส่ทีมเพิ่มนะครับโอเคจริงอยู่ว่าผมถ้าเกิดเราได้ตัวละครสามดาวตัวอื่นมาช่วยเนี่ยมันจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นตัวของอาซูรุกินะครับผมซึ่งเป็นตัวที่สามารถเอาไว้ลุยได้ดีมากครับผมในเรื่องของการเคลียร์คำขอพิเศษเอ้ยนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของการลง raid boss เหลืองที่กำลังจะเข้ามาอ่าซูรุกิก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับโอเคต่อให้ได้นายอาเนรุกับมากิได้ก็ยิ่ง perfect ดีเข้าไปใหญ่ครับผมถ้าได้ชุนมาด้วยยิ่ง perfect เข้าไปอีกทีนะแต่ก็ตรงส่วนนี้มันเป็นเรื่องของกาชาเกลือครับผมนะดังนั้นนะครับผมสรุปง่ายๆอีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปนี่ ไอ ดี นี้ควรจะเปิดต่อไม่เปิดต่อครับผมให้ลองไปจัดทีมดูนะครับผมจัดทีมดูถ้าเกิดเราจัดทีมปุ๊บเนี่ยเราได้แค่สีโดยเฉพาะสีเหลืองครับผมทีมสีเหลืองเนี่ยจะเป็นทีมไว้ตีลง raid boss นะครับผมดังนั้นเนี่ยควรจะต้องมีอย่างน้อยสองทีมขึ้นไปนะครับสองทีมขึ้นไปนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าทีมสีเหลืองเราเนี่ยยังไม่เก่งพอนะครับผมแนะนำให้เปิดกาชาเพิ่มนะครับนะอย่างน้อยขอสักสองทีมเผลอๆจะสามทีมถ้าได้ซ้ำนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตี raid boss ตัวเดียวมันอาจจะไม่พอนะครับผมอาจต้องใช้ถึงสามทีมหรือสี่ทีมเลยก็ได้ครับผมก็คืออาจจะเป็นเหลืองสามแดงหนึ่งอะไรก็ได้ประมาณนี้นะแต่อย่างน้อยควรจะมีสีเหลืองขั้นต่ำอย่างน้อยสองทีมนะครับผมเพื่อจะได้ลุยในส่วนของ raid boss ได้นะครับนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลครับผมในส่วนของการข้อมูลมุมมองตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นแค่มุมมองจากทางผมนะซึ่งอาจจะถูกหรืออาจจะผิดอันนี้แล้วแต่ทุกท่านนะแต่มุมมองผมเนี่ยก็คือผมมองอย่างนี้เลยก็คือควรจะต้องมีทีมสีเหลืองอย่างน้อยสองทีมขึ้นไปสีแดงอย่างน้อยหนึ่งทีมขึ้นไปแล้วก็สีฟ้าอย่างน้อยหนึ่งทีมขึ้นไปซึ่งสีฟ้าตอนนี้เรายังไม่ซีเรียสอะไรให้ความสำคัญกับสีเหลืองกับสีแดงไว้ก่อนสีเหลืองโดยเฉพาะเป็นโดยเฉพาะสีเหลืองครับผมยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะครับถ้าเกิดเราจัดทีมสีเหลืองได้สองทีมขึ้นไปแล้วโอเคแล้วเราคิดว่าทีมมันเก่งพอแล้วผมก็คิดว่ากาชานั้นก็คือควรจะหยุดได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจัดมาปุ๊บยังไม่เก่งพอเรายังต้องการอยู่ก็ต้องเปิดกาชาเพิ่มอยู่ดีครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองว่าตอนนี้เราพร้อมหรือยังที่จะเปิดต่อหรือจะอยู่แค่เฉยๆตรงนี้นะครับอ่ะงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ